สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง พบกับมาสเตอร์วัฒนยูชัยวงการนะครับ สอนวิชาพละศึกษา ในสัปดาห์นี้นะครับ เรายังเรียนเกี่ยวกับกายบริหารอยู่นะครับ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ วิชาพละนะครับ คำที่หนึ่งนะครับ exercise for health นะครับ คือนะครับ การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ คำที่สอง arm คือนะครับ แขน คำที่สามนะครับ body นะครับ ร่างกายนะครับ การออกกำลังกายด้วยกิจกรรมกายบริหารนะครับ กายบริหารนะครับ เป็นรูปแบบหนึ่งของกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพ และมักพบว่ารูปแบบท่าทางการเคลื่อนไหวของท่ากายบริหารนะครับ ในบางประเภท มักจะนำมาใช้เพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกาย ก่อนที่จะปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ที่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย หรือนำมาใช้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ หลังจากการปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ฝึกท่ากายบริหารนะครับ ด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ เพื่ออบอุ่นร่างกายนะครับ ก็จะมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลายๆส่วนนะครับ เช่นนะครับ กล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อหัวไหล่ กล้ามเนื้อแขนนะครับ กล้ามเนื้อลำตัวนะครับ กล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อข้อเท้านะครับ ในวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็จะมีนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกท่ากายบริหารยืดเหยียดกล้ามเนื้อขากันนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปดูคลิปวิดีโอแล้วฝึกปฏิบัติตามได้เลยนะครับ
ท่ากายบริหารยืดเหยียดกล้ามเนื้อขานะครับ ท่าแรกนะครับ ให้นักเรียนยืนตัวตรงนะครับ ค่อยๆโน้มตัวนะครับ ใช้มือทั้งสองนะครับ แตะปลายเท้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ เน้นย้ำนะครับ เข่าไม่งอนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ค้างไว้สิบวินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่สองนะครับ ให้นักเรียนยืนกางขาเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆโน้มตัวนะครับ ใช้มือทั้งสองนะครับ แตะปลายเท้าซ้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ต่อไปนะครับ สลับข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่สามนะครับ ยืนกางขาเหมือนกันนะครับ ใช้มือทั้งสองนะครับ โน้มตัวลงไปนะครับ แตะพื้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ปฏิบัติกันได้ไหมครับ
สรุปนะครับ การทำกิจกรรมที่ได้ออกแรงหรือเคลื่อนไหวร่างกายหลากหลายรูปแบบนะครับ ก่อให้เกิดผลดีต่อสุขภาพนะครับ รวมทั้งเสริมสร้างสมรรถภาพทางด้านร่างกายนะครับ เช่น ความทนทาน ความแข็งแรง การทรงตัว และความยืดหยุ่นนะครับ การบ้านนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ส่งคลิปวิดีโอปฏิบัติท่ากายบริหารขานะครับ เมื่อนักเรียนปฏิบัติเสร็จแล้วนะครับ อัดคลิปวิดีโอนะครับ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของมาสเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ